แม่วันนี้มีความเข้มข้นนะครับท่านผู้ชมคุณสมรังสีที่ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชานะครับซึ่งต้องระเหตุระเหินลี้ภัยไปอยู่ที่ฝรั่งเศส ปรากฏว่าวันนี้จัดหนักช่วงหลังๆจัดหนักเยอะมาก วันนี้จัดหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณสมรังสีโพสต์แบบนี้ครับดูนะฮะเอสมรังสีบอกว่าฮุนเซน assets ทรัพย์สินของฮุนเซนนะครับมีการประมาณกันว่า น่าจะมีถึงกว่า สาม สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ <laughs> นี่ขึ้นต้นประโยคแรกเห็นไหม three billion dollars นะครับ While สีจิ้นผิงนะครับขณะที่สีจิ้นผิง is one billion dollars พูดง่ายๆคุณสมรังสีบอกประมาณการกันนะครับว่าฮุนเซนมีทรัพย์สินส่วนตัวนะ กว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนตัวสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเนี่ยประธานาธิบดีจีนเนี่ยขนาดสีจิ้นผิงนะ ยังมีเพียงแค่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับ คุณสมรังสีบอกต่อเอ้า Cambodia leader is richer than Chinese leader เฮ้ย ตัวของฮุนเซนรวยกว่าผู้นำจีนอีกนะ แต่ทำไมกัมพูชานะครับ ไม่สามารถที่จะผลิตกองทัพที่แข็งแกร่งได้เท่าล่ะ <laughs> นี่ครับ บอกต่อ our military doesn't even have enough safety equipment to defend themselves แม้กระทั่งอุปกรณ์ในการจะป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัยยังไม่มีเลยนะครับ โอ้โห and they carry old มันเก่าทั้งนั้น ineffective โอ้โหห่วยแตกนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพอาวุธห่วยแตก Modern weapon and Skynet are kept kept at Tuol Kraseng to protect Mister Hun Sen ไอ้พวกอุปกรณ์ป้องกงป้องกันต่างๆอ่ะ มีไหม มี แต่เอาไว้ปกป้องฮุนเซน ไว้ป้องกันฮุนเซน โอ้โห โอ้โห The new government will recycle the assets of the thief to rebuild the country and strengthen our military โอ้ บอกเลยถ้าเกิดมีรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะครับ จะต้องไป reset อ่ะ คือต้องไปจัดการไอ้เจ้าทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะ ของขโมยนี่นะครับ เพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวประเทศของเราใหม่นะครับเพื่อที่จะปรับปรุงกองทัพของเราให้เข้มแข็งต่อไป โอ้โหโหดมากกราฟิกไว้ด้วยท่านผู้ชมลองดูตัวเปรียบเทียบนะ กราฟิกนะ นี่นี่นี่เห็นไหมดูทรัมป์นะ ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิมจองอึน ห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โหนะครับอ่ะลองดูสีจิ้นผิงนี่นี่สีจิ้นผิงอยู่ขวามือขวามือล่างเห็นไหมตัวเล็กเนี่ยหนึ่งพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ด้านบนนู่น สามบี เห็นป่ะ ข้างบนน่ะฮุนเซนน่ะสามพันล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละครับนั่นมันทั้งหมดนี่เป็นตัวเลขที่มีการประมาณการและเป็นข้อมูลจากคุณสมรังสีบอกฮุนเซนโอ้โหทำแบบนี้นี่ดูแลตัวเองชัดๆ